โรคจิตทั้งคู่ แล้วแล้วพอพอเล่นได้ พอร้องไห้ได้ ผู้กำกับ เอาอีก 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 เอาอีก
ออกแนวซาดิสนะคะเนี่ยผู้กำกับอ่ะ
เออเหมือนออกออกแบบว่า คือเราก็ทำแต่งานเพลงใช่ไหมคะ คือคิดว่าโปรดิวเซอร์เพลงก็โรคจิตแล้ว
ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบ
แต่ว่าพี่นายน่ารักมากเลย
ร้อยหนึ่ง
สรุปแล้วต้องไปติดตามนะครับว่าในภาคสองพี่อินเล่นเป็นน้าอินเหมือนเดิมแต่บทบาทจะเข้มข้นขึ้นยังไงนะครับคิวต่อไปเลยพี่นายน้องเป้ย ยังไงเนี่ย มาชิงบทบาทนางเอกไปได้ยังไง
มีอยู่วันหนึ่งค่ะรู้ว่าจะทำภาคสองเป้ยเดินเข้ามาถึงปุ๊บพี่นายคะเป้ยอยากเป็นนางเอก ฮะ <laughs> เดี๋ยวเป้ยเป้ยเป็นนางเอกแล้วคู่ใครอ่ะคู่ใครก็ได้ค่ะพี่ออสก็ได้ จำพี่ออสในเรื่องได้ใช่ไหมคะที่เป็นพี่เลี้ยงคิม อ่าจำได้ใช่ไหมคะพี่ออสโปรดิวเซอร์ของเรา
โปรดิวเซอร์ที่เป็นคนขับรถนะครับ
อ่าฮะบอกว่าอ่าเอาพี่ออสก็ได้แต่ขอหนูเป็นนางเอก พี่พี่พูดอะไรไม่ออก แต่จริงๆจะบอกว่าภาคนี้เป้ยพัฒนาการเรื่องการแสดงดีมาก เล่นเล่นได้ดีแล้วก็สนุกมากค่ะต้อง ต้องปรบมือให้เป้ยเลยภาคนี้
มาติดตามกันดูนะครับแล้วตกลงภาคนี้เขาได้กับพี่ออสไหม ภาคที่แล้วนี่เฉียวไปเฉียวมาทำผมม้าเหมือนเหมือนกัน
พี่ไม่เข้าใจอ่ะหล่อๆอย่างเรามีตัวละครอีกสองคนที่เพิ่มนะคะคือมีนากับเมษาเมษาจะเป็นน้องแวนใช่ไหมคะและมีนาจะเป็นน้องเทวีพี่ไม่เข้าใจว่าทำไมเมษาหล่อๆไม่ชอบชอบถึกๆดำๆ
ชอบชอบแต่แบบไม่อยากได้เป็นแฟนถ้าจะเอาเป็นแฟนต้องเป็นพี่ออสชอบถึกถึก
ขำมันไปไหมคะ
สวยพ่อก็บอก
แล้วกำหนดฉายพี่นายครับคิดว่า Yes or No สอง จะประกาศไปตอนนี้ได้เลยไหมว่าเมื่อไหร่จะจะฉายในโรงภาพยนตร์
ค่ะที่ที่ได้คุยกับพี่ทางทางพี่ขลุ่ยเอาไว้นะคะว่าน่าจะประมาณต้นสิงหานะคะต้นสิงหาน่าจะประมาณนี้ น่าจะไม่พลาดเนาะ
นะครับ
น่าจะ
ซึ่งเราประกาศไปในเว็บไซต์ว่าประมาณกรกฎาคมปลายปลายกรกฎาคมถึงต้นสิงหาก็ยังยืนยันอยู่ประมาณนั้นนะครับแต่ว่าการเอาหนังเข้ามาในโรงภาพยนตร์มันต้องหลบหลีกดีๆเนาะไม่งั้นได้ดูกันแค่สามวันอาทิตย์เดียวนะครับยังไงฝากประชาสัมพันธ์ไว้ว่าถ้าหนังเข้าเมื่อไหร่อย่ารอเป็นอาทิตย์นะครับเดี๋ยวมันไม่ได้ดู <laughs> จะต้องไปตามหนังแผ่นดูเข้าวันไหนชวนกันไปดูเลยนะครับจะได้ดู Yes or No สอง รักไม่รักอย่ากักเลยนะครับในโรงภาพยนตร์แน่นอนวันนี้